ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับกับไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับช่วงสัปดาห์นี้นะครับคนวันจันทร์ช่วงประมาณกลางๆสัปดาห์นะครับมันจะมีข่าวดีๆนะอาจจะเป็นช่วงพุธพฤหัสอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยครับในช่วงสัปดาห์นี้เรื่องของการงานก่อนเนาะงานนะครับมีกิจกรรมที่เราต้องเร่งรีบนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้มันมีการปรับเปลี่ยนแผนงานแผนการอะไรบางอย่างที่ ในบริษัทเราในองค์กรเรานะครับหรือว่ามีหนังสือถ้าเป็นแบบราชการนะครับให้เราไปเริ่มทำหรือว่ามีการจัดระเบียบอะไรบางสิ่งนะฮะหรือว่ามันง่ายๆคือมันมีคำสั่งนะครับบางอย่างที่แทรกเข้ามาในช่วง สัปดาห์นี้นะครับโดยว่าการงานมีการพลิกไปพลิกมานิดนึงนะมีภารกิจที่มันแทรกด่วนเข้ามาตามปกติคุณอาจจะทำอะไรตามโดยทั่วไปอยู่แล้วแล้วก็มีงานแทรกงานด่วนเข้ามากลายเป็นว่าช่วงสัปดาห์นี้จะยุ่งๆเป็นพิเศษนะครับยังคาดหวังนะครับในเรื่องของเงินทองพอได้อยู่เนาะใครที่แบบ ตั้งใจนะครับจะหารายได้พิเศษตั้งใจจะหานะครับบางคนแบบจะผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินนะครับหรือบางคนจะไปทวงหนี้สินหรือบางคนอาจจะค้าขายก็ตามนะครับหรือว่าคาดหวังเรื่องของเงินทองพอได้อยู่นะครับอะไรที่เราอยากทำนะครับก็เรียกว่าทำได้ถ้ามีโอกาสจะหา จะบอกว่าคนช่วยเหลือนะครับก็ยังพอมีนะครับเรื่องของการงานอย่างนะครับในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าทำอะไรให้รีบทำนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่ไม่แน่ใจอย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับถ้าในเรื่องของงานนะคุณต้องปรึกษาหารือคนที่เขาพอรับผิดชอบได้นะครับหรือว่าปรึกษาหารือคนที่เราไว้ใจนะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุปัจจัยต่างๆนานาที่ทำให้เรา โดนอยู่คนเดียวถ้าเราตัดสินใจโดยที่ไม่บอกใครประมาณนี้ครับฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องรัดกุมแล้วก็ งานต้องอะไรเร่งได้คุณเร่งประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของสัปดาห์นี้ปัญหาจะเป็นเรื่องของเวลานะครับอาจจะไม่มีเวลาไม่ทันหรือว่ามีโอกาสจะถูกงานเร่งงานด่วนเพราะฉะนั้นเวลามันจะทำให้เรา เครียดพอสมควรนะแล้วก็เจอคนแบบสั่งอย่างได้อย่างพูดแล้วไม่ค่อยเป็นคำพูดนะครับปัญหาคือการสื่อสารในช่วงสัปดาห์นี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะแล้วก็เข้าใจคนละแบบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอะไรมาหรือว่าได้คำสั่งอะไรมาอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะพยายามคุยให้ชัดเจนหรือมีเอกสารมีอะไรที่มันชัดเจนก่อนนะครับหรือบางทีเราไปสั่งการสั่งงานอะไรใครในช่วงสัปดาห์นี้ดูจะงงๆมึนๆนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับจะเป็นปัญหาช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกันนะฮะอาจจะรวนๆหรือว่ามีระบบอะไรที่มันค่อนข้างจะ มีปัญหาอะไรประมาณนี้แล้วแต่เรื่องอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินนะฮะจะมีปัญหานะครับแต่ว่าสุดท้ายมันจะมีวิธีที่จะจัดการแล้วแก้ได้หรือมีคนเข้ามาช่วยนะฮะแล้วก็เรื่องของการเงินมีรายได้พิเศษนะครับใครที่หารายได้พิเศษอยู่ก็มีโอกาสรายได้พิเศษนะเพียงแต่ว่านะครับบางคนแบบทำงานทั่วไปทำงานประจำแบบนี้เราก็ไม่ได้มี เรียกว่างานจ็อบพิเศษนะมันก็จะเป็นอาจจะเป็นโชคฟุกๆก็ได้หรือว่า มี คนช่วยเหลือนะครับ support เรื่องรายจ่ายบางส่วนอะไรประมาณนี้ครับคงไม่ได้แบบเป็นเงินเป็นก้อนอะไรอย่างนี้นะ เพราะต้องดูอาชีพด้วยนะครับบางคนอาชีพไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยหรือเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอย่างเดียวก็อาจจะเป็นคนที่มีโชคฟุกๆหรือว่ามี รายจ่ายนะครับบางส่วนที่มันลดน้อยถอยลงมันก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นโชคอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวที่เขาทำอะไรสำเร็จหรือมีข่าวดีในส่วนตัวของเขาก็ทำให้เราแบบชื่นใจตามประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างเรื่องของคนในครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายมันจะเริ่มสูงขึ้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับใครที่มีลูกมีแฟนหรือว่ามีอุปการีนะค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะสูงขึ้นแต่ยังพอหมุนได้ทันไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า คนเกิดวันจันทร์เอาจริงๆคือเหมือนกับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่างนะในช่วงที่ผ่านๆมานะครับเหมือนจะแย่ที่สุดสุดท้ายมันก็จะรอดพ้นมาได้ทุกวิกฤตเหมือนกันนะฮะมันแปลกๆเหมือนกันนะก็เรียกว่าดวงมีถ้าโดยทั่วไปสมัยโบราณก็เรียกว่าเทพเทวดาคุ้มครองนะครับแต่ยุคปัจจุบันก็อาจจะเป็นการบริหารงานที่หรือบริหารชีวิตที่ค่อนข้างจะรัดกุมขึ้นประมาณนี้ครับมันก็ save ได้หลายเรื่องขึ้นส่วนเรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดครับความรักค่อนข้างจะมีข่าวดีๆนะใครที่คาดหวังนะฮะในเรื่องของแฟนนะครับเรียกว่าคุยใครอยู่ โอกาสที่จะสนิทเพิ่มมากขึ้นมีสำหรับคนที่โสดนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนหรือมีคนที่เราผูกพันแล้วก็ชอบแล้วนะครับเขาก็สามารถช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทำอะไรด้วยกันมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยนะครับหรือว่ามีกิจกรรมที่ทำให้มีความสุขร่วมกันนะครับแล้วก็ปรึกษาหารือให้แก่กันและกันได้แต่ว่าช่วงนี้ระวังปากแฟนแล้วนิดนะเขาอาจจะพูดอะไรที่ทำให้แบบเราไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่าทำร้ายใจอารมณ์หรือว่าของเราพวกนี้นะครับบางทีมันอาจจะเป็นคำพูดทั่วๆไปนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ๆแต่ว่าเราก็จะเก็บเล็กเก็บน้อยเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะฉะนั้นช่วงนี้อย่าถือสาความเรื่องปากเขานะเดี๋ยวมันจะทำให้เราเครียดเกินนะครับจริงๆใจเขาไม่มีหรอกแต่ว่าปากเขาบางทีก็เป็นแบบนี้นะฮะบางทีเราก็เข้าใจแหละเนาะโอเคเนาะก็เรียกว่าความรักค่อนข้างดีนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือ1กรดไหลย้อน2นะครับเรื่องของร้อนในครับข้อที่3นะครับปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับช่วงสัปดาห์นี้ใช้ร่างกายค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะมันจะทำให้ร่างกายดูเปื่อยๆโทรมๆนะครับบางคนโอ้โหสุดสัปดาห์นี้แบบผมงอกขึ้นตีนกาขึ้นเลยคือโอ้โหช่วงสัปดาห์นี้เหนื่อยเหมือนกันประมาณนี้นะฮะจากนั้นก็ถึงบอกว่าจัดระเบียบงานดีๆแล้วกันเนาะแล้วก็อะไรที่เวลาพักผ่อนได้ก็พักนะครับเราไม่ถึงเรื่องของ ใครที่ เรียกว่ามีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ต้องระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนิดหนึ่งหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวก็จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้เราห่วงกังวลแต่ท้ายที่สุดจริงๆไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราก็จะแก้ปัญหาได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็อย่าให้เขาเสี่ยงทำอะไรที่แบบรุนแรงหรืออะไรที่มันเสี่ยงๆก็ช่วงนี้ safe ให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้อะไรที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะครับส่วนท่านที่ แข็งแรงอยู่ต้องระมัดระวังสัปดาห์นี้คือเป็นหวัดนะครับแล้วก็ มีปัญหาเรื่องของการปวดเข่าปวดขาเสียวเข่าประมาณนี้ครับแล้วก็แขนขามันชาๆนะครับช่วงนี้ต้องเหมือนกับเลือดไม่ค่อยเดินออกกำลังกายเพิ่มนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านอยู่ต่างประเทศนะครับในช่วงสัปดาห์นี้จะบอกว่าอุปสรรคต่างๆในช่วงสัปดาห์นี้คือเรื่องของเงินนะครับมันจะมีเรื่องการหมุนเงินหรือใช้เงินมากเป็นพิเศษแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายครับที่อยู่ดีมันก็สูงขึ้นมาแล้วก็รายรับอาจจะโดนเลื่อนนะครับเลื่อนชำระเงินหรือว่าเลื่อนนะครับเลื่อนนัดหมายผิดนัดหมายอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นใครที่อยู่ต่างประเทศช่วงสัปดาห์นี้อย่าประมาทนะครับในการใช้ชีวิตเนื่องจากเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนสูงขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่คิดมันโผล่ขึ้นมาเฉยเลยนะกักเงินไว้บางส่วนไว้ด้วยนะฮะเราไปถึงเรื่องของมีคนเลื่อนนัดผิดนัดหรือคนผิดวาจาพูดแล้วไม่เป็นคำพูดช่วงนี้ยังเชื่อใจใคร 100% ไม่ได้แต่ข้อดีคือเดี๋ยวนะครับในช่วงสัปดาห์ถัดๆไปมันจะมีเรื่องข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินมานะฮะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่ยังเรียนอยู่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้มี เรียกว่าผลการเรียนนะครับที่มึนๆนิดนึงนะการเรียนการสอบช่วงนี้นะครับมันจะมึนๆนิดนึงมันจะไม่ค่อยจำไม่ค่อยมีสมาธินะครับพยายามดูเรื่องของสมาธิดีๆแล้วก็หาสถานที่ที่อ่านหนังสือที่มันมีสมาธิหน่อยนะครับช่วงนี้ผมว่ามีอะไรที่แบบคิดฟุ้งซ่านนะฮะแล้วก็ช่วงนี้จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับดูนี่ร่างกายนิดนึงด้วยนะครับดูมันก็ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับในการเรียนสักเท่าไหร่หรือว่าการสอบสักเท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์นี้พยายามวางแผนล่วงหน้านะครับแล้วก็วางแผนแก้ปัญหาล่วงหน้าเนาะแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของเลขมงคลครับมีเลขนี้ครับมี4973ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข1สีที่ถูกโฉลกครับมีสีชมพูขาวฟ้าครับแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวันจันทร์กับวันศุกร์ครับวันที่ติดขัดคือวันพุธนะฮะแล้วก็เรื่องของการทำบุญครับช่วงสัปดาห์นี้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพแล้วก็โรงทานนะครับแล้วก็สุดท้ายทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับโอเคเนาะก็จบแต่เพียงนี้ครับขอให้โชคดีมีความสุขครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับต้องบอกนิดนึงนะช่วงนี้พยายามอยู่ใกล้ชิดเขาหน่อยครับเขาอาจจะมีปัญหาในส่วนตัวที่เราสามารถจะแก้ได้ทันเวลานะครับโอเคไปแล้วครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ